สวัสดีจ้าพี่ๆ น้องๆ วันนี้ก็สิพามาเบิ่งเครื่องที่เราจะใส่ตำน้ำยาขนมจีนนะจ้ะ สิมีพริก หอมแดงด้วยจ้า แล้วก็กระชายเนาะ แล้วก็พริกแกง หลังจากที่ลงแกะปลาไปแล้วนะจ้ะ ก็เลยเอาเครื่องที่ตำมาให้เบิ่งนะจ้ะ อันนี้เราก็สิเฮ็ดน้ำยาหม้อใหญ่ด้วยจ้า เพื่อจะขายด้วยจ้ะ บ่ได้ขายเองเราจะเป็นหาเป็นคนขายด้วยจ้ะ นะ รู้จักกัน ส่วนพริกแกงเราก็สามารถเติมในหม้อได้เลยจ้ะ เราจะตำใส่ประมาณหนึ่งทัพพีก่อนนะจ้ะ หลังจากนั้นเราก็สามารถนำไปเติมตอนที่เราปรุงเครื่องอีกเทื่อหนึ่งได้เด้อจ้ะ นี่พริกแกงเนาะ ก็จะให้มันมีสีสันแดงนะจ๊ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ แบบนี้ เพื่อเราจะตำง่ายนะจ๊ะ เวลาเราตำเนาะ สิเริ่มตำพริกก่อนนะจ๊ะ แล้วเราก็จะเอาหอมลงเนาะ หอมแล้วก็กระชายลง แล้วก็พริกแกงลงตามนะจ๊ะ นี่ไปตำพริกก่อนนะจ๊ะ เราจะจ้ามากินน้ำยาขนมจีนนำกัน ปลาที่เราจะแกะนะจ๊ะ ตำพริกให้ละเอียดก่อนเด้อจ้า ก่อนที่เราจะตำแนวอื่นลงไปก่อนนะจ๊ะ เราตำบักพริกก่อน หลังจากที่ตำพริกแหลกนิดหน่อยแล้วจ้ะ ก็จะกระชายลงเลยจ้ะ เป็นหยังเราคือบ่เอาลงพร้อมกัน เพราะว่าบักพริกเรากรอบเด้อจ้ะเนาะ เราจะตำถืกน้ำแล้วเพิ่นจะบ่ละเอียดง่ายเด้อจ้ะ เพราะว่าบักพริก ถ้าพี่ๆ น้องๆ อยากให้กรอบ เราจะนำบักพริกไปตากแดดเด้อจ้ะ ให้กรอบแล้วก็ใส่กระปุกไว้เด้อจ้ะเด้อ เพื่อจะให้บักพริกเรากรอบเด้อจ้ะ เวลาเราตำก็จะละเอียดง่ายเด้อจ้ะ หลังจากนี้ใส่กระชายแล้วก็สิใส่ต้นหอมลงไปนะจ๊ะ พี่ๆ น้องๆ ก็สามารถปั่นได้เด้อจ้ะ คันเฮาบ่ตำ เฮาก็สามารถปั่นได้เด้อจ้ะเนาะ นำเครื่องไปปั่นเด้อจ้ะเนาะ ใส่กัน ทางร้านเพิ่นจะมักตำเอาเด้อจ้ะนี่ ก็จะตำให้ละเอียดก่อน ขั้นตอนสุดท้ายก็สิเอาพริกแกงลงเด้อจ้ะ ก็จะไปแกะปลามาใส่นะบัดนี้ เพื่อที่เราจะนำไปทำน้ำยาเด้อจ้า หลังจากที่ตำต้นหอมแล้วก็เอาพริกแกงลงเด้อจ้าพี่น้องเนาะ นี่ก็จะให้เพิ่นตำใส่กันก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปแกะปลานะจ้า คือปลาทูนะจ๊ะเนาะ เอาปลาทูใส่กับปลานิลนะจ๊ะ ส่วนก้างของปลาทูมันก็สิอยู่ด้านหลัง ด้านหลังของโตเพิ่นนะจ๊ะนี่เนาะ ญิ๋งก็ได้ลงคลิปแกะปลาให้เพื่อนๆ เบิ่งไปแล้วนะจ๊ะนี่เนาะ ก้างเพิ่นก็สิอยู่ช่วงนี้ก็มีนะจ๊ะนี่เนาะ ช่วงแถบ แล้วก็ช่วงท้องเพิ่นนะจ๊ะนี่ เราก็จะแกะซะก่อน ก่อนที่เราจะไปตำใส่เครื่องนะจ๊ะ เราก็จะเก็บออก ก็สิอยู่ช่วงนี้แหละ เราก็จะเบิ่งสองฝั่ง คันฝั่งนี้เพิ่น เราแกะออกมาเพิ่นบ่มี เพิ่นก็สิอยู่อีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ แกะเบิ่งว่ามีก้างบ่ แต่มันจะอยู่ช่วงร่องกลางของโตเพิ่นก็จะมีก้างน้อยๆ เด้อจ้ะเนาะ เราก็จะแกะเบิ่งว่ามีก้างน้อย ส่วนของโตปลาทูเด้อจ้ะ ก็สิมีอยู่ท้อง มีกลางหลังเพิ่น แล้วก็ท้องนี่จ้ะ นี่ท้องเพิ่นเนาะ ท้องล่าง ข้างล่างของเพิ่น แล้วก็สิมีด้านหลัง ก็สิมีนี่จ้ะ เราก็แกะเบิ่ง ญิ๋งก็จะแบ่งเป็นสองครกแล้วจ้ะ เพราะว่าครกน้อยเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็จะใส่หม้อไว้ก่อน ก่อนที่เราจะมาตำ ส่วนนี้ก็ตำก่อนนะจ๊ะ ตำไปก่อนครกหนึ่งเนาะ ตำใส่พริกไปก่อนนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปคั่วเด้อจ้า เพื่อนๆ นำไปคั่วแล้วก็ใส่พริกแกง เติมน้ำลงไปเด้อจ้า น้ำที่เราต้มปลาเนาะ หลังจากเราก็ปรุงรสดีชูรสลงไปเด้อจ้า แล้วก็ชิมเบิ่ง แล้วก็ใส่ผักเด้อจ้าเนาะ ใส่ลูกชิ้น สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้เด้อจ้า ญิ๋งต้องรีบไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า